สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้พี่อังมาพร้อมกับดอกไม้สวยๆอีกแล้วค่ะ อังกาบนะคะ ชื่อของเขามีหลายชื่อมากๆนะคะ อย่างเช่น ก้านช่างคันช่างนะคะ ทองละอา หรือว่าลืมเท่าใหญ่นะคะ ลักษณะต้นของเขาก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กค่ะ ลำต้นกิ่งก้านแล้วก็ใบมีขนปกคลุม สั้นๆนะคะ ครอบคลุมอยู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นกิ่งก้านของเขาเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ แต่กิ่งก้านเป็นทรงพุ่มๆนะคะ กิ่งก้านเหมือนเลื้อยเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาอยู่ติดกับหินเลยค่ะ ลักษณะใบเป็นใบเดียวค่ะ เรียงตรงข้ามกันนะคะ สลับตั้งฉากค่ะ ใบย่อยรูปรีหรือว่ารูปไข่นะคะ โคนใบนี่คือปลายแหลมค่ะ โคนใบแหลมปลายก็แหลมนะคะ ขอบใบเรียบค่ะ เนื้อใบบางนะคะ คล้ายๆกระดาษเลยล่ะค่ะ ผิวมันทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเขียวเข้มด้านหลังออกเทาๆค่ะ ช่อดอกก็จะออกแบบเป็นกระจุกนะคะ ออกที่ปลายยอดอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยค่ะ หรือออกตามซอกใบนะคะ ใกล้ๆปลายยอดค่ะ ใบนี้คือประดับย่อยนะคะ รูปแถบค่ะ กลีบเลี้ยงนี่4กลีบนะคะ กลีบนอกก็2กลีบ สีเขียวค่ะ กลีบเลี้ยงของเขานะคะ รูปใบหอกแล้วก็แกนรูปไข่นะคะ ขอบใบเป็นแฉกแคบค่ะ ไม่สม่ำเสมอนะคะกลีบดอกมีหลายสีนะคะ กลีบดอกสีม่วงค่ะ หรือว่าสีม่วงแถบสีขาวนะคะ โคนเชื่อมติดกันเป็นหลอดๆค่ะ ปลายหลอดนี่คือจะแยกเป็น5กลีบนะคะ ไม่เท่ากันค่ะ คล้ายๆฮัลโหลฮัลโหลเหมือนกันนะคะ คือเป็นกลวยๆออกมาแบบนี้เลยค่ะ กลีบก็จะมีประมาณ5กลีบอย่างนี้ละค่ะ ประโยชน์ของเขาก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ รากนะคะรสขมค่ะ ต้มดื่มช่วยขับปัสสาวะ ขับระดูที่มีลิ่มเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ฟอกโลหิตลดอาการปวดค่ะ ใบนี้รสเฟื่อนนะคะ ต้มดื่มเป็นชาได้ค่ะ แก้ไข้หวัดปวดตามข้อนะคะ แล้วก็คันหรือว่าท้องผูกแก้บวมด้วยค่ะ แก้เลือดออกตามไรฟันนะคะ ดอกรสหวานร้อนนะคะ ต้มดื่มแก้เสมหะแล้วก็บำรุงธาตุนะคะ ทั้งไฟทั้ง4ด้านเลยล่ะค่ะ ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้อังกลับกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ สวัสดีค่ะ